สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครั บ
เงาะ sing sri ค่ะ
ขุนช้างสุดหล่อจ้า
เอ้ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นวันนี้
ก็นั่นน่ะสินี่นอนอยู่บ้านดีๆนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่อุ้ยจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว
วันนี้ไหนๆเราก็หลุดออกมาจากโลกวรรณคดีนะคะ เราก็ควรที่จะเล่าเรื่องอะไรดีอะ
ก็ต้องเล่าวรรณคดีสิ
เหรอ หรือเราจะเล่าเรื่องอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วมันจะหลุดคอนเซ็ปต์ไปชุดมาขนาดนี้
เหรอ อยากจะร้องเพลงไม่ได้ อยากจะแดนซ์ก็ไม่ได้
ไม่ได้วันนี้ต้องหยุดวันหนึ่ง
อ๋อ ต้องหยุดวันหนึ่ง
ใช่
ก็โอเค
วันนี้ต้องทำตัวเป็นผู้มีภูมิ
อุ้ย
ผู้มีภูมิทำไม
แล้วปกติหน้าตาไม่มีภูมิ
ไม่มีภูมิ
ค่ะ โอเค งั้นเราจะเล่าเรื่องอะไรคะคุณช้าง
เออใช่สิวรรณคดีไทยมันเยอะมากเลยนะเล่า3 วัน 3 คืนก็ไม่จบ จะเล่าเรื่องตัวเองก็กลัวแบบจะหาว่าแหมเดี๋ยวจะหาว่ามาก
แล้ววันนี้ที่แน่ๆนี่ไม่ออกกอง
โอ้โห หยุดบ้างเถอะ
ค่าตัวไม่ไหวแล้ว
กองนี้ค่าตัวแพง
งั้นเราจะเล่าอะไรกันดีตกลงคะพี่ขุนช้างของเรา
พี่ว่าเอารามเกียรติ์ไหม
รามเกียรติ์เหรอ แต่รามเกียรติ์เป็นเรื่องน่าสนใจนะ แต่ยาว
เราก็ค่อยๆคุยกันเป็นตอนๆไป
ก็ดีเหมือนกัน
คนดูจะติดตาม ว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเขาได้คอมเมนต์มาให้เราว่าเอ๊ะพี่ตรงนั้นยังไงยังไงคนไหนสนใจอะไรก็ลองเขียนลงมาว่าตรงนี้น่าสนใจเราอ่านแล้วเราจะมา ใส่ในเนื้อเรื่องให้
ก็โอเคก็ตามนั้นก็ดี ถ้าพี่ขุนช้างว่าดีก็ดีหมดแล้ว
แต่ขอออกตัวนิดนึงนะครับ เอาไว้ชมเพื่อการบันเทิงอย่าไปต่ออาจารย์เด็ดขาดตกนะน้อง
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดต้องทำยังไงคะ
อ่านจ้ะ
ค่ะ
คือเขาโครงเรื่องนี้นะ ล้นเกล้ารัชกาลที่2โอ้โทษทีครับผิดรัชกาลที่ 1ล้นเกล้ารัชกาลที่1ครับได้เขาโครงเรื่องมาจากเรื่องรามายณะซึ่งเป็น
รัชกาลที่ 1 ค่ะ
ประวัติของราชอินเดีย
อ๋อ
ก็
น้องๆจำไว้นะคะ ว่าเป็นอย่างนี้
อันเนี้ยเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง เราก็มีสาระนะถึงจะเล่ายังไง อันนี้อิงเรื่องจริง แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกๆ ต้อง
หนังสือเท่านั้น
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเริ่มก่อน เริ่มมาจากโลก เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี3โลก ก็จะมี
โรคระบาด
แหม สมัยนี้มั้ง ก็หรือว่าตอนนั้นมัน
อ๋อ
เฮ้ย โควิด -19 มีตั้งแต่สมัยนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้ เราเนี่ย อันดับหนึ่งก่อน โลกอะไร โลกสวรรค์ โลกสวรรค์ก็มีพวกเทพพรหมอยู่เนี่ยนะ 2 โลกมนุษย์ก็โลกเราๆเนี่ย แล้ว3ก็คือโลกบาดาล ซึ่งน้องๆทุกคนไอ้โลกสวรรค์เนี่ยมันจะมีเขาอยู่เขาหนึ่งซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาลชื่อว่าเขา
ไก่ล่า
ถูกต้องนะคะซึ่งเขาไกรลาสใครอยู่คะที่อยู่ของใคร
ที่อยู่ข้างบนสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
พระอิศวร
พระอิศวรซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรใหญ่สุดอะเป็นประธานอะถ้าพูดกันตรงๆก็เหมือนใหญ่ที่สุดแล้ว
CEO
ประมาณนั้นนะคะ
CEO
แล้วก็จะมีกรรมการผู้จัดการอะไรก็ว่ากันไป พระอินทร์พระนารายณ์เยอะแยะพระพรหมก็แล้วแต่กันไปคราวนี้เนี่ยก็เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเนี่ย มันเกิดปัญหามาจากนี้ปัญหามันจากอะไรจากพระอิศวรเนี่ยแหละเกิดขึ้นโดยที่ว่าเขามีการจะแต่งตั้งลำดับเขาเรียกอะไรนะการทำงานน่ะจะ
ตั้งซี
ตั้งซีใหม่ดันไปตั้งซีที่แบบเอาเด็กขึ้นมา
เด็กในคาถาเอาเด็กในคาถาขึ้น
เอาเด็กขึ้นมาซึ่ง
ข้ามหัวผู้ใหญ่
ข้ามหัวผู้ใหญ่ก็ทำให้พรหมตนหนึ่งรู้สึกกระด้างกระเดือกโกรธอ่ะชื่อ
ปฏิวัติ
ปฏิวัติขึ้นมาพรหมตนนั้นก็ชื่ออนันตพรหม ปฏิวัติขึ้นมาอย่างที่ขุนช้างพูดอะว่าไม่ไปประชุมไปไหม
ไม่ไป
เขามีนัดทำกิจอะไรไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเรื่องรู้ถึงใครคะคนนี้
CEO
CEO คือใครนะ
พระอิศวรครับ
พระอิศวร ก็เลยพระอิศวรก็เลยทำยังไงก็เลยสาป ให้อนันตพรหมคนเนี้ย อนันต์เขาต้องเรียกตนนะเทวดาพรหมเนี่ยนะอนันตพรหมตนเนี้ยไปเป็น
นนทุก
นนทุกข์คือยักษ์ซึ่งเฝ้าอยู่ ปลายต้องอธิบายก่อนนะปลายเขา
ไกรลาศ
ไกรลาส
มีหน้าที่
มีหน้าที่คือ
ล้างเท้าเทวดาที่จะขึ้นมาเที่ยว
ใช่ล้างเท้าเทวดาที่จะขึ้นมาเที่ยว จริงๆฟังดูก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้อะเนอะจริงๆแล้วก็เหมือนจะจบแล้วอะแต่ ความน้อยเนื้อต่ำใจของยักษ์ตนเนี้ยเจ้านนทกเนี่ยก็มันก็พูดอะไรไม่ได้มันก็ต้องล้างเท้าอะ
ใช่
แต่ก็
ไม่แต่เขาบอกว่าตอนล้างเท้าเนี่ยที่เกิดปัญหาก็คือล้างเดียวไม่ว่าเทวดาแกล้งด้วยเคกะโหลกมั่งถอนผมนนทกมั่งจนเนี่ยหัวล้าน
นี่เทวดาแกล้งเหรอเนี่ย
เทวดาแกล้งเหมือนกันขุนแผนแกล้งอันนี้ขุนแผนแกล้ง
ที่เกิดขึ้นนี่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยต้นกำเนิดนะคะ
ใช่ครับ
เทวดาหรือขุนแผนแกล้ง
ตอนนอนหลับเทวดาแกล้งดึงปึ๊ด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 
ก็เลยเกิดมาเป็นอย่างนี้
ใช่
อันนั้นนนทกอันนี้ขุนช้างเทวดาแกล้ง
เทวดาแกล้ง
แล้วคนนี้เกิดอะไรขึ้นต่อคะหลังจากเทวดาแกล้ง
ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหนักเข้าไปอีก
อ่ะ
ตอนแรกโดนสาปไม่พอยังต้องมาโดนเทวดากลั่นแกล้ง
ค่ะ
แล้วนนทกก็เลยแบบว่าทำงานด้วยความขยันไงจนเข้าตากรรมการ
CEO ค่ะ
ขอพรเขาบ้าง
ขอพรกับเขาบ้าง ซึ่งพรนั้นไปขอใครก็ขอ CEO เราเนี่ยแหละก็คือพระอิศวรพระอิศวร
ใช่ แต่ฟังดูแกใจดีนะใครขอแกให้หมดเลย
อ๋อใครขอให้หมดเลยใช่ ซึ่งพระอิศวรประทานอะไรสิเดี๋ยว CEO เนี่ย ไม่ได้ขอกันง่ายๆนะแต่บังเอิญว่าเจ้ายักษ์นนทกเนี่ย อ้อนวอนขอความเมตตาว่าข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย
อยู่มาหลายพันปีแล้วเออช่วย
ช่วยข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าก็ทำด้วยความจงรักภักดีซื่อสัตย์ต่อพระองค์เสียเหลือเกิน CEO ก็ใจอ่อนอย่างที่พี่ขุนช้างพูดว่าใครขอได้หมดเลยก็เลยประทานโอเคโอเคเจ้าอยากได้อะไรล่ะ เจ้ายักษ์นนทกก็บอกข้าอยากได้นิ้วเพชร ไปชี้กับคนที่แกล้งข้าพระพุทธเจ้าก็แค่นั้นก็เหมือนจะจบ พระอิศวร CEO ก็ผู้ใจดีเหมือนพี่ขุนช้างพูดอ่ะข้าให้เจ้าข้าให้เจ้าแต่เจ้าต้องไปใช้ในทางที่ดีนะ
อืม
ถูกไหมคะ CEO ครับครับครับได้ครับวันนั้นยอมไว้ก่อน
อ่า
พอ เจ้ายักษ์ตัวนี้ได้มาก็ยังไงก็เข้าทางเขาแหละ
อืม
ก็ทำหน้าที่ปกติปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นคะ
เอาไปชี้ เอาไปชี้เทวดา
เอาไปชี้เทวดาที่ลองงานตอนแรกก็พอเทวดาคนไหนที่มาล้างเท้าปุ๊บแล้วก็ไอ้ตบหัวก็ชี้
แกล้งตบหัว ตาย
ก็ตายไม่พอเท่านั้นเฮ้ยสำเร็จว่ะเฮ้ย เก่งว่ะ
เออ
ลองดีคราวนี้มั่วเลยชี้มั่วชี้นู่นชี้นี่จนคราวนี้ปั่นป่วนไปทั้งสวรรค์ ก็เกิดอะไรขึ้นเกิดบรรดาเทวดาน้อยใหญ่ อ้อนวอนเข้าไปเข้าเฝ้าพระอิศวรร้องทุกข์อีกแล้วร้องทุกข์พระพุทธเจ้าโดนเดือดร้อนกันทั่วตอนนี้พระองค์รู้ไหมว่าทั้งชั้นฟ้าเทวดาปั่นป่วนไปหมดแล้วด้วยยักษ์นนทกตนนี้เนี่ยแหละ
ไปร้องทุกข์ต้องไปร้องทุกข์กับทีเนี้ย อืมไปสวนก็บอกรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ให้ไปแล้วถ้ามีหน้าที่ให้คนปราบก็ไปขออีกคนนึง
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นพระอิศวรก็เลย ทรงเรียกใคร
นารายนารา
พระนารายณ์นารายณ์พระนารายณ์ก็มาแต่เดี๋ยวตรงนี้มันสำคัญตรงนี้พระนารายณ์มาพระนารายณ์ก็ไม่ได้มาเลยนะพระนารายณ์คิดเหมือนกันนะต่อให้นารายณ์สี่มือเนี่ยแหละก็คิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าปล่อยตอนนี้เลยถ้ามันชี้นิ้วมาเฮ้ยเฮ้ยตายเหมือนกันนะถูกไหมพระนารายณ์ทำยังไงอ่ะพระนารายณ์คิดแล้วคิดอีกให้ควรแล้วให้ควรอีกก็เลยแปลงเป็นผู้หญิงสวยๆชื่อนางอัปสร
ย ตายนะ
ก็ไปลำอยู่ในป่าเขาเรียกว่าอะไรล่อล่อล่อ
อืมอ้อยไปอ้อย
อ่อยอ่อย
ไปอ้อย
อ่อย อ่อยให้
ไปเช็คเรตติ้งว่านนทกสนใจไหมอ่า
ใช่ค่ะ แล้วเช็คเรตติ้งสำเร็จไหม
สำเร็จนนทกเกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนเออพอเห็นก็โอ้โหประทับใจ
ค่ะ
อืมก็เลยตามไปดู
ตามไปดู
ก็คือจะจีบแหละอ่า
ใช่
จะจีบ
แล้วก็พอตามไปดูถึงเนี่ยไอ
ไม่ถ้าเราตามไปดูเนี่ยต้องเรียกหมอทรง
อ๋อต้องเรื่องหมอตามไปดูใช่อันนี้อ้าวเหรอแล้วเกี่ยวกันไหม
ใช่ตามไปดูอันนี้ ได้อันนี้ sing sri channel
อ๋อนี่ถึงสี channel
อืม
ค่ะและปรากฏว่าหลังจากเรียกหมอทรงแล้วเอ้ย
ไม่ใช่สิ
<laughs> นะคะหลังจากที่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเจ้ายักษ์เนี่ยก็เดินมาเอ้ยน้องว่ายังไง
อืม
น้องสวยจังเลยไอ้
อ่า พระนารายณ์
พระนารายณ์แต่ตอนนั้นไม่ได้เป็นพระนารายณ์นะ เป็นใครเป็นนางอัปสรก็สะบัดสะบิ้งนิดนึงอะไรอะไรนู่นนี่นั่นคือไม่ได้ให้จีบง่ายฉันไม่ง่ายนะเธอฉันไม่ง่ายนะ
อักษร เล่นตัวเล่นตัว
เล่นตัว ยักษ์ก็บอกว่า เฮ้ยพี่ชอบจริงๆเฮ้ยเธอน้องพี่ชอบนะน้องอยากได้อะไรอ่ะน้องถึงยังไงพี่
สายเปย์นะ
ใส่ไปนะพี่อาจจะรูปหล่อนิดเดียวหล่อนิดเดียวนะแต่พี่อยากถึงพี่ใจพี่ถึงนะ
อืมแต่สปอร์ตใจดี
ใช
ใจ่ลาด
ประมาณนั้น
ไม่กทม
<laughs> คราวนี้ พระนารายณ์ซึ่งอยู่ในร่างของนางอักษรเนี่ยก็บอกว่างั้นเนี่ยฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงฉันเก่งรำอ่ะแต่ถ้าใครอยากเป็นแฟนฉันก็ต้องรำเป็นนะ
อืม
ไอ้เจ้ายักษ์นนทกก็บอกว่าได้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 พี่ถนัดพี่รำได้
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปลงสีก็จบแล้วนะ
ใช่ไหม
อืมไปลงสีนี่ลำเยอะเลยแต่ลำ
ใช่ไหมรำเยอะอิ่มด้วยนะเนี่ย
อิ่มด้วย
<laughs> นะคะปรากฏว่ายังไงปรากฏว่าก็เกิดอะไรขึ้นก็คราวนี้ก็ได้ทีนางอัปสรก็รำท่านู้นท่านี้รำไปรำมาจนสุดท้ายก็มาถึงท่านาคาม้วนหาง ซึ่งท่านี้หมายถึงจะต้องเป็นนิ้วเนี่ยชี้มาที่ต้นขาคราวนี้ ไอ้เจ้ายักษ์นนทกก็เคิ้มมาลำไปหลายท่าแล้วไงเริ่มวางใจ ก็ชี้มาที่หน้าขาตัวเองพอชี้มา
เอานิ้วเพชร
นิ้วเพชรอย่าลืมนะนิ้วที่พระนารายณ์ประทานให้มานั่นแหละชี้ไปที่
ไม่ใช่พระนารายณ์สิ
พระอิศวรประทานให้มานิ้วเพชรเนี่ยนะ แหมดีนะบอก นะ
เริ่มมั่ว
เริ่มคือตัวละครมันเยอะอะน้องๆนะต้องฟัง
ใช่ ร่วม500 คนนั่นจริงแล้วตัวละครในเรื่องนี้
ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จะงงเข้าไปใหญ่ว่าอะไรไหมเรื่องจริงๆนิดเดียวเองแล้วทำไมต้องมีอะไรมากมายอ่ะถ้าพูดแล้วจริงๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ใช่จริงๆเรื่องก็แค่ว่าไปแย่งเมียเขามาเขาไปตามเมียคืนจบ
ใช่ จบ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสู้กันไปตั้งนาน โอ้ยอยากเล่าอีกแต่เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปตรงนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าเอาตรงนี้ก่อน
ขยับก่อนอ่า
ไอพอชี้หน้าขาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็นนทกก็ล้มสิ ก็นนทกก็ล้มสิด้วยอิทธิฤทธิ์ของนิ้วเพชรล้มปุ๊บพระนารายณ์ก็แปลงร่างจากนางอัปสรนั่นเลยกลายร่างมาเป็นพระนารายณ์เหยียบที่กลางอกนนทก
อ่า อืม
นนทกก็บอก
คอนมือหน้า
ใช่
อืม
นนทกบอกอ้าว อะไรเนี่ยท่านพระนารายณ์ก็บอกว่าเจ้าเนี่ยทำความผิดนนทกบอกข้าทำความผิดอะไร เจ้าเอานิ้วเพชรเนี่ยที่เจ้าได้พรจากพระอิศวรเนี่ยไปเที่ยวทำร้ายเทวดา นี่องค์พระอิศวรก็ให้ตัวเราเนี่ยมาจัดการกับเจ้า คราวนี้เจ้ายักษ์นนทกพูดว่ายังไงล่ะก็เลยบอกว่าอ้าวท่านไม่ยุติธรรมนี่ถ้าพระอิศวรให้ท่านมาจัดการเราทำไมท่านไม่เปิดหน้าล่ะทำไมท่านต้องปลอมตัวหรือท่านไม่กล้าสู้เราเพราะอะไรท่านน่ะมีตั้งสี่มือ
อืม
ทำไมอาวุธท่านมีหมดแต่เราเนี่ยมีแค่นิ้วเดียวนิ้วเพชรเดียวเนี่ยมีอาวุธแค่นี้ทำไมท่านไม่กล้าสู้กับเราตัวต่อตัว
อืม
องค์พระนารายณ์ก็เลยบอกว่าได้
โซดาน้ำมา
ได้เมาเลย
อืม อืม
นะ คราวนี้ปรากฏว่าองค์พระนารายณ์ก็บอกว่างั้นเราจะให้เจ้าเนี่ยไปเกิดเป็นยักษ์ ที่มีอิทธิฤทธิ์10หน้า10หัว20มืออาวุธครบทุกมือ
อืม
ให้กับเจ้า
ก็คือว่าตอนนี้สลับแล้วพระนารายณ์อยากให้พรบ้างละ
ใช่ตอนนี้สลับแล้ว
พระนารายณ์
คือสรุปว่าเทวดาที่นี่ใจดีนะถึงจะยังไงใจดีหมดนะคะ
ให้พรบ้าง ไม่เหมือนโดนท้าทายไง
ได้ใช่เหมือนโดนท้าทาย
ใช่ไหมนะให้มากกว่าด้วยเบิ้ลไปเลย
เกทับนะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามปราบเขาเอง
นะเกทับ
อ่า
นะคะปรากฏว่ายังไง นนทกก็ หลังจากที่คำที่พระนารายณ์พูดเมื่อสักครู่นี้ ก็ปิดชีวิตนนทกนะตอนนั้นปาดคอหลังจากสิ้นเสียงพระนารายณ์แต่ด้วยแรงจิตสุดท้ายของนนทกตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ไปเกิดยัง เมืองลงกา
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็คือท้าวรัสเซียนเป็นเจ้าเมืองลงกา
เจ้าเมือง
ซึ่งก็จะมีนางรัชดาเป็นมเหสี
อ่ะไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ ที่ รัชดา
อันนั้นก็เลยไปหน่อยก็ไอ้นี่เลยนะเนี่ยเลยรัชดาไปหน่อย
อืม ใช่
ก็จะมีผับอยู่นะ
หลงเขาบอกแล้วว่าหลงทางเสียเวลาถ้าหลงรัชดาจะติดเหม่งจ๋าย
โอเคนะคะน้องๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยูเทิร์นรถกลับมาหน่อย นะยูเทิร์นรถกลับมาก่อน
เข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวยาว
<laughs> คราวนี้ถึงไหนไม่กี้ถึงไหนละก็คือ
ถึงนางรัชดาละ
ถือทางรัชดา
นางรัชดาเป็นอมเหสี
โอเคใช่
เมืองลงกา
แล้วไปเหม่งจ่ายไหม
มันไม่ไปแล้วไปลงกาไปลงกา
อ๋อไปโอเคมารัชดานี่ไปลงกาแล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้นก็เกิดมาไอ้เจ้ายักษ์เนี่ยไอ้นนทกเนี่ยก็เกิดมาเป็นทศกัณฐ์ในเป็นลูกของ รัสเซียนกับนางรัชดา
อืม
นะคะก็จบไปตรงนั้นฟังดูแล้วก็โอเคไหมเกิดมาแล้วอ่ะแต่เกิดมาก็เป็นยักษ์ที่ค่อนข้างจะ รูปงามไหมก็สามารถก็รูปงามอ่ะก็
จะถือว่าเป็นยักษ์สกุลสูงชั้นสูง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คือปู่ย่าก็มีอิทธิฤทธิ์มาปกครองเมืองมาตลอดเวลา
อ่ะใช่ใช่ใช่ปกครองเมืองคราวนี้ก็เกิดอะไรอ่ะ
เรียกว่าเป็นผู้ดีแปดสแลก
ใช่ค่ะก็เกิดโตขึ้นมาแล้วก็ไปเรียนพระเวทกับอาจารย์ฤาษีโคบุตรก็เก่งกล้าขึ้นมาถือว่าเป็นยักษ์ที่เก่งทีเดียวเลยนะคะ
อืมใช่เก่งหลายที
เก่งหลายที่
ใช่ไม่ดี
ไม่ทีเดียวนะก็มีตั้งหลายกรนะ
เก่งหลายที หลายมือ
แล้วคราวนี้ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปเรียนวิชา
จนสามารถจนเก่ง
วันหนึ่งที่เก่งสุดคือสามารถถอดหัวใจตัวเองอะ ได้ด้วยเพื่อที่ตัวเองจะเป็นอมตะแต่เดี๋ยวน้องๆฟังก่อนนะไอ้เจ้าหัวใจเนี้ยมันมีปัญหานิดนึง คือมันจะวิ่งกลับ
เป็นหลอดเลือด
มันเป็นหลอดเลือดแล้วก็เส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตาเลี้ยงสู่ร่างกาย
ใช่ ใช่แล้ว
ไม่ใช่สิเรานี่ก็คือไอ้หัวใจ ถอดออกมาแล้วเนี่ยก็มันจะวิ่งเข้าหาหัวเจ้าของอ่ะ
เจ้าของ
เพราะฉะนั้น ทศกัณฐ์ก็ฝากไว้กับพระอาจารย์ให้ไกลตัวไงกับคือฤาษี โคบุตร
ก็ใช่พอฝากไว้ก็เอาไปไม่ได้
ใช่ให้ดูแล
อาศีอาจารย์ก็ใส่กล่องเก็บไว้ให้
ใช่ค่ะแล้วคนนี้เกิดอะไรขึ้นก็มาทศกัณฐ์ก็เก่งแล้วคนนี้พอเก่งก็ค่อนข้างจะทำตัวไม่ดีไงทำตัวไม่ดียังไงก็เที่ยวไปคือผิดจากบรรพบุรุษนะทศกัณฐ์ทำตัวคือลูกเขาเมียคือนิสัยไม่ดีเกเรอ่ะใครพวกกูก็ดีไปไม่พวกกูกูก็จะหยับใหญ่อ่ะทุกทางอ่ะ
เด็กมีปัญหาเด็ก
เด็กมีปัญหาเด็กมีปัญหาคราวนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็
จังหวะประเหมาะช่วงนั้นเกิดเหตุ เขา ไกรลาศ
เขาไกรลาศ
เกิดเอียง
เกิดเอียง
ลำบากแล้วทีนี้
แล้วทำยังไงต่อล่ะ
แล้วซีโอเราก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ทำไงเขาไกรลาศเอียง
สะเทือนสวรรค์สะเทือนอยู่ตอนนี้
ใช่ซีโอแล้วเลยประกาศไปว่าถ้าใครสามารถแก้ไขได้เนี่ย
มีอยู่วันหนึ่ง
ขอพร อะไร
ค่ะ
ซีโอใจดีให้หมดโอ้โหทีนี้แล้วเท่ากับระดม
CEO ปกติ CEO ก็ใจดีอยู่แล้ว
เบิ้ลเข้าไปอีก
เบิ้ลเข้าไปอีกคราวนี้ก็ไอตรงเขาไกรลาศเอียงร้อนเรื่องมาถึงทศกัณฐ์อีกแล้วทศกัณฐ์ก็โอ้ จิ๊บจิ๊บ CEO จิ๊บจิ๊บนิดเดียวทำยังไงทศกัณฐ์ก็ไปเอาจากเนี่ยทำให้ตั้งตรงใช่ไหมหลับตาข้างเดียวทศกัณฐ์ก็จัดแจงเขาตรงละ นะเขาตรงประหนึ่งแกนกลางเหมือนเดิม นะ
อีสวน
พระอิศวรก็เลยให้ผู้หญิงมา ให้เมียมาชื่อว่านางมนโทมาเป็นเมียของทศกัณฐ์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไอ้ระหว่างทางที่ CEO เอ้ยไม่ใช่สิ CEO ให้มาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วให้แล้ว
ให้เมียมาละ
พาเมียกลับบ้าน
พาเมียกลับบ้านก็ระหว่างกำลังพาเมียกลับบ้านบังเอิญไปผ่าน บ้านคน วิมานหนึ่งเมืองหนึ่ง
นครขีขิน
ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นคนที่ดูแลก็คือพาลี
พาลี
เดี๋ยวที่มาของพาลีเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะเอาว่าผ่านก่อนเห็นว่าตัวละครเยอะมากเลยเนอะทุกตัวน่าสนใจหมดมีที่มาที่ไปหมดแต่เอาเป็นว่าผ่านตอนนี้เจอพาลีก่อนนะพาลีก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการผ่านง่ายเหรอการ ไม่การง่ายไปแล้วกัน
เอาเด็กมาเย้ยเอาเด็กมาเย้ยเหรอ
ไม่ได้ใช่ค่ะไม่ได้การแวะก่อนแวะก่อนกัน แล้วอะไรเกิดขึ้นพอแวะก่อนปุ๊บก็เฮ้ย สวยว่าสวย ผู้หญิงคนนี้สวยไม่ได้แล้วการจะให้ไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
การทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ยืมมาใช้ก่อน
ยืมมาใช้ก่อน
เออได้ด้วยเหรอ
ก็การตอนนั้นก็สู้ไงก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นแต่อะไรเกิดขึ้น
อ๋อ
ทศกัณฐ์สู้กับพาลีแต่สู้ไปสู้มาทศกัณฐ์สู้ไม่ชนะรู้สึกแรงหมดด้วยแรงหมดเหตุผลเพราะพาลีก็ได้พรจาก CEO อีกแล้วโอ้โหจัด
อืมให้เขามั่วไปแล้ว
ให้ก็มั่วหมดแล้วให้พรพาลีว่ายังไงรู้ไหมคะให้ว่าพาลีสู้กับใครก็แล้วแต่ พลังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครึ่งหนึ่งจะหมดไปและพลังตรงนั้นจะเข้ามาอยู่ในตัวของพาลี
อย่างนี้ก็ชนะดิสู้ใครก็ต้องชนะหมด
ก็ต้องชนะอยู่แล้วทำให้กันว่าไงกันก็
อืม
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวกันก็ต้องไปนางมณโฑก็ต้องตกเป็นเมียของพาลี
ไม่ไหว อืม
พอตกเป็นเมียของพาลีอะไรเกิดขึ้นก็ฉวีวีวีกัน
อืมก็เกิด
เกิดตั้งครรภ์ขึ้น
ตั้งครรภ์ขึ้นมา
อะไรเกิดขึ้นทศกัณฐ์ก็เลยหุเสียดายของไม่ได้ก็ไปหาอาจารย์ฤาษีซึ่งฤาษีนี้พาลีก็นับถืออ่ะเป็นอาจารย์ด้วยเป็นนับถือ
เสียดายของ อืม
เฮ้ยท่านเนี่ยองค์พาลีเนี่ยทำอย่างนี้เอาเมียฉันไปอ่ะไม่ยอมอ่ะโอ้
อืม
พระอิศวรให้มาอย่างนี้ประทานให้มาจะมาแย่งกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ฤาษีก็
เป็นกลาง
เป็นกลางก็เลย
ก็เรียกพาลีมาคุย
ก็ไปคุยกันปรากฏพาลีคุยไปคุยมาด้วยความเกรงใจก็สุดท้ายก็ให้เนี่ยแหละก็คืนกันแต่อะไรเกิดขึ้นการคืนนั้นก็คือว่า ขอลูกแล้วกันตอนนั้นคือ นางมณโฑท้องพอดีก็ขอลูกไว้คราวนี้ยังไงก็ให้ลูกไงฤาษีก็เลยเป่าเพียงให้เด็กในครรภ์ของนางมณโฑไปฝากอยู่ในท้องแพะก่อน
อืม อืม
พอหลังจากนั้นทศกัณฐ์ก็เอามณโฑไปก็เรียบร้อยไปส่วนลูกที่อยู่ในครรภ์แพะก็โตออก ก็เกิดพอถึงกำนาก็คลอดก็กลายเป็นชื่อว่าองคต
อ่ะจำชื่อนี้ไว้ก่อน
จำชื่อนี้ไว้นะองคต ส่วนทศกัณฐ์ก็พานางมณโฑมา
กลับวัง
กลับวังก็ชวีวีวีอีกแล้วก็กลายมีลูกอีก มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่า ลนภักจำชื่อนี้ไว้นะลนภักซึ่งลนภักก็ได้พ่อเลยอ่ะได้พ่อทุกอย่างเลยเก่งได้พ่อ
เก่ง เก่งได้พ่อ อืม
ทุกอย่างได้พ่อหมดนิสัยใจคอได้พ่อหมดดันไปเรียนพ่อก็ส่งไปเรียนวิชาเดียวกับพ่ออีก
ใช่
คือฤาษี
โอ้
โคบุตรนะคะน้องๆพอเรียนเก่งกล้าถึงเก่งกล้ามาก
ตอนนี้แหละนี่อาจจะว่าอาจจะเก่งกว่าพ่อเพราะสำเร็จสุดยอดวิชาไงพ่อยังไม่สำเร็จ
ก็ ใช่ ก็เก่งอะคือก็เก่งคือทุกคนเก่งหมดนะถ้าพูดแล้วนะก็ปรากฏว่าเก่งจนวันหนึ่งสามารถ เจ้ารณพักษ์เนี่ยก็เก่งชนิดที่สามารถแก่งกล้าตบะวิชา ขอศาสตร์เทพศาสตราวุธจาก พระอิศวรพระพรหมและพระนารายณ์ได้พระอิศวรให้
สอนชื่อว่านาคบาศ
สอน นาคบาศมาพร้อมกับเขาเรียกว่าอวยพรว่าให้เจ้าเนี่ยแปลงเป็นพระอินทร์ได้นะ
พร อืม
ส่วนพระพรหมให้สอนพรหมาสพร้อมกับประทานพรว่าเจ้าจะไม่มีทางตายบนพื้นดินหากจะตายต้องตายบนอากาศและหากเสียเจ้าหล่นลงมา
ผมมาก
บนพื้นดินก็จะเกิดไฟบรรลัยกันเพราะฉะนั้นจะทำยังไงไม่ให้เกิดต้องเอาพานแว่นฟ้ามารองรับเสียงเจ้าไว้ถึงจะไม่เกิดไฟบรรลัยกันส่วนศรสุดท้ายได้จากพระ
สู่พื้น นารายณ์
ชื่อศรวิษณุ
วิสุ
ปานดำนะคะ
แต่ว่าพระนารายณ์ไม่ให้พร
ไม่ได้ให้พร
ให้สอนอย่างเดียว
ก็จบไป ก็เก่งแค่ก็เก่งมากก็นี่แหละคือที่มาของฝั่งใคร
ฝั่งยักษ์
ฝั่งยักษ์ที่ได้พรเนี่ยอ๋อลืมเล่าอีกแล้วอะรณพักษ์เนี่ยรณพักษ์ที่เมื่อกี้บอกว่าไอพ่อส่งมาเรียนใช่ไหมจากอาจารย์คนเดียวกันคือทศกัณฐ์ส่งมาเรียนใช่ไหมน้องๆปรากฏว่ายังไง
อืม
ปรากฏว่าวันหนึ่งลองวิชาไงเก่งอะ
อ่ะร้อนวิชา
ร้อนวิชาพอสมมติได้อาวุธหมดแล้วร้อนวิชา ก็ขึ้นเลยยกทัพขึ้นไปบนสวรรค์เลยอินอินอินพูดกับพระอินนะอิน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 เดินเข้ามาเลยอยากลองดีอินลองมาสู้กันซะหน่อย ปรากฏพระอินก็จับศึกจับทัพมาเลยก็ตอนนั้นก็กลายเป็นทัพศึกใหญ่ระหว่างกองทัพเทวดากับกองทัพยักษ์สู้รบกันซึ่งสุดท้ายพระอินจะถามว่าหนีหรือเปล่า
อืม ถอยไปตั้งหลัก
ถอยไปตั้งหลักเนอะ
แต่ถอยเร็วไปหน่อยไง
ถอยเร็วไม่รู้หนีหรือเปล่าก็ไม่ได้บอกว่าแพ้นะแต่ถอยไปตั้งหลักเหมือนที่พี่ขุนช้างพูดก็เกิดอะไรขึ้น
อืม
ความที่รีบถอยไปหน่อยจักหล่น ลืมจักหล่นไว้เจ้ารณพักก็หยิบจักไปถึงพ่อ การพ่อการพ่อการ
เอาของมาอวด
เอาของมาอวดพ่อผมมันไม่ได้จับพระอินทร์มาได้นะแต่ผมเอาไอ้จักรของพระอินทร์อาวุธของพระอินทร์มาให้พ่อก็เลยพูดโอ้โหลูกชายภูมิใจมากลูกชายนี่เก่งมากก็เลยเปลี่ยนจากชื่อ รณพักษ์เป็น
เป็นอินทรชิต
แปลว่า
ผู้ชนะพระอินทร์ครับ
นี่แหละค่ะคือที่มาที่ไป และคืออันนี้เราก็อันนี้คือเล่าสังเขปก่อนนะในฝั่งของทศกัณฐ์
ของทศกัณฐ์ยังขาดตัวละครหนึ่งตัวของทศกัณฐ์ที่สำคัญก็คือพิเภก
ซึ่ง คือ พิเภก
เราจะไว้ตอนหน้า
เราไว้ตอน
กับเรื่องของฝ่าย ยักษ์เนี่ยจบแล้วตอนนี้
แต่ยังมีอีกหลายตัวนะแต่เดี๋ยวค่อยๆบอกกันไปใช่
ตอนหน้าเราเรื่องของฝ่ายมนุษย์
มนุษย์คือใคร
ก็คือพระรามกับพระลักษณ์
แล้วทำไมถึงมีพระรามพระลักษณ์มาจากไหน
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องมาฟังกันต่อแล้วยังมีเรื่องของทหารเอกอีก
ทหารนี่คือใคร
โอ้หนุมานสิแหม
อ๋อ ค่ะ ก็เอาเป็นว่าน้องๆคะบอกไว้ก่อนว่าที่เล่าพอสังเขปถ้าอยากรู้เนื้อหาจริงๆต้อง
อ่านครับผม
อ่านหนังสือแล้วก็ที่สำคัญแต่การที่เราทั้งหมดเนี่ยเล่าแบบนี้ทำให้เวลาน้องๆไปอ่านหรือคุณผู้ชมทุกคนอ่านเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อน
เรามีพื้น เราปูพื้นมาแล้ว
ปูพื้นมาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็ ต้องบอกว่าไม่อยากจะลาเลยอะแต่ก็ต้องลาไว้ก่อน นะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ยังไงดีอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย อุ๊ย
ลืมครับ
ลืมอะไรคะ
ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
กดไล ค์กดแชร์นะคะ
แชร์
ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ sing sri channel ค่ะ
เย้